กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนนายวันชัยอ้วนหินกอง ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจุฬารัตน์กลางสุพรรณ ครูโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยสาม ได้รับฉันทานุมัติให้นำเรียนประวัติคุณย่าวัยกลางสุพรรณ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่ผู้วายชน ประวัติโดยสังเขป ชาติกำเนิด คุณแม่วัยกลางสุพรรณ เกิดวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านเปือยน้อย หมู่ที่หนึ่ง ปัจจุบันเป็นบ้านสุขสวัสดิ์ หมู่ที่แปด ตำบลบ่อพันขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อจันทร์ คุณแม่พุทธพงสนาม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน หนึ่ง คุณแม่น้อยเนียงหลง ยังมีชีวิตอยู่ สอง คุณแม่พลอยแก้วเขียว ถึงแก่กรรม สาม คุณแม่สุแก้วสมบัติ ถึงแก่กรรม สี่ คุณพ่อใสคมสนาม ถึงแก่กรรม ห้า คุณแม่วัยกลางสุพรรณ ผู้วายชน หก คุณพ่อใบคมสนาม ยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด คุณแม่ไขสุตตา ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา คุณแม่วัยกลางสุพรรณ เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนวัดบ้านเปือยน้อย จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชีวิตสมรส คุณแม่วัยกลางสุพรรณ สมรสกับคุณพ่อศรีกลางสุพรรณ มีบุตรธิดาด้วยกันหกคน ดังนี้ หนึ่ง คุณแม่ทองใบกลางสุพรรณ สมรสกับคุณพ่อเข็มเพชรบัวสองชั้น มีบุตรธิดาสองคน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สอง คุณครูพานีกลางสุพรรณ ข้าราชการบำนาญ สาม คุณพ่อกิติกลางสุพรรณ สมรสกับคุณวรรณภากลางสุพรรณ มีบุตรธิดาสองคน ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สี่ คุณแม่สุรีกลางสุพรรณ สมรสกับคุณพ่อวิชัยปัญญาใส มีบุตรหนึ่งคน ประกอบอาชีพอิสระ ห้า คุณครูเพ็ญศรีแก้วโพลงาม สมรสกับดาบตำรวจเจษลิดแก้วโพลงาม มีบุตรสองคน อาชีพรับราชการครู หก นายชัยยนต์กลางสุพรรณ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ด้านการดำรงชีวิต คุณแม่วัยกลางสุพรรณหลังจากสมรสกับคุณพ่อศรีกลางสุพรรณแล้ว ท่านทั้งสองก็ได้ช่วยกันประกอบอาชีพทำนา เลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอด ด้วยความขยัน หมั่นเพียร มีมานะ อดทน หนักเอาเบาสู้ ท่านทั้งสองได้ใช้ชีวิตเรียบง่าย สมถะ ประหยัดอดออม สู้ชีวิตมาด้วยกัน ส่งลูกเรียนจนได้รับราชการ และมีความเป็นอยู่ที่มั่นคง อยู่ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณพ่อศรีกลางสุพรรณก็ได้เสียชีวิตจากครอบครัวไป ลูกหลานก็มีคุณแม่คอยเป็นกำลังใจ และเป็นร่มโพร่มไทรอยู่เคียงข้างจนถึงทุกวันนี้ อุปนิสัยและคุณงามความดี คุณแม่วัยกลางสุพรรณเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมพื้นฐาน คือมีความซื่อสัตย์สุจริต คุณแม่จะคอยอบรมสั่งสอนลูกๆให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ไม่คดโกง ให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความดี มีความกตัญญู เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สมัยคุณแม่สุขภาพแข็งแรง เดินไปมาสะดวก ท่านจะไปทำบุญตักบาตรที่วัดทุกเช้า ช่วงหลังๆที่อายุมากขึ้น คุณแม่ก็จะเตรียมอาหารสำหรับไว้ใส่บาตร พระคุณเจ้าที่เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเกือบทุกวัน ประวัติการเจ็บป่วย คุณแม่วัยกลางสุพรรณ โดยปกติเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาตลอด เรื่องการเจ็บป่วยที่ถือว่าเป็นหนักมีน้อยมาก แต่มีครั้งหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณแม่วัยกลางสุพรรณมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง คุณแม่ได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอำเภอสุวรรณภูมิ และได้ยามารับประทานที่บ้าน แต่อาการปวดท้องก็ไม่ทุเลาลง ลูกๆได้นำคุณแม่ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพจุรีเวชที่สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ตรวจวินิจฉัยพบว่าคุณแม่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี และได้รับการผ่าตัดนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสองคืนสามวัน จากนั้นก็ได้กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน อาการของคุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนหายเป็นปกติ หลังจากหายเจ็บป่วยในครั้งนั้น คุณแม่ก็ไม่เคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหนอีกเลย จนกระทั่งถึงวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแม่มีอาการผิดปกติ กว่าทุกวัน คือ มีอาการเหนื่อย ทานข้าวได้เล็กน้อย แต่คุณแม่ก็ยังเดินและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จนกระทั่งถึงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแม่วัยกลางสุพรรณ ร่างกายเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ และไม่ตอบสนอง จนกระทั่งในที่สุด เวลา สิบสามนาฬิกาจุดสามศูนย์ น คุณแม่ได้จากลูกหลานญาติพี่น้องไปด้วยอาการสงบ สร้างความโศกเศร้าเสียใจและ